สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ท่านที่กำลังมองหาที่พักในวันหยุดนะคะ แบบชิลๆสบายๆนะคะ ตามบัวบุษบงมาเลยค่ะ คลิปนี้บัวบุษบง story จะพาทุกท่านไปที่ The Bluesky Resort เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อบบี้นะคะ เรากำลังรอกุญแจห้องค่ะ นี่ก็คือสวนดอกไม้ที่อยู่ด้านหลังของล็อบบี้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เอ่อ เมื่อเราได้กุญแจแล้วนะคะ เอ่อ เจ้าหน้าที่ก็พาเราไปยังที่พักของเรา ที่พักของเราจะอยู่โซนนี้ค่ะทุกคน บัวบุษบง story จะพักที่นี่ค่ะ อาคารหลังที่สอง เราได้พักที่ชั้นสองค่ะทุกคนนะคะ เรากำลังจะเข้าห้องพักของเราค่ะทุกคน นี่ก็คือห้องหมายเลข สองศูนย์เจ็ด ค่ะทุกคน ภายในห้องพักของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างครบครัน คล้ายๆกับโรงแรมหรือรีสอร์ททั่วๆไปค่ะ ในตู้นี้นะคะก็จะมี เอ่อ ผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมเนาะ แล้วก็มีร่มให้ด้วยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกค่ะทุกคน แล้วก็จะมีตู้เซฟ มีรองเท้าสำหรับใส่เดินในห้องนะคะ ก็จะเหมือนโรงแรมทั่วๆไปค่ะ ลักษณะการตกแต่งก็จะเป็น เอ่อ สไตล์ของอังกฤษค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะใช้โทนสีขาวสีไข่นะคะ ก็แลดูสะอาดสะอ้านค่ะทุกคนนี่ค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นที่อาบน้ำเนาะ แล้วก็จะมีม่านนะคะ รูดปิดไม่ให้น้ำกระเด็นออกมาตรง เอ่อ บริเวณของห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ที่นั่งนะสำหรับนั่งพักผ่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องนอนของเรานะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านออกไปที่ระเบียงของที่พักเรานะคะ นี่ค่ะระเบียงก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มีเก้าอี้ให้พวกเราได้นั่งชมบรรยากาศของ เอ่อ The Bluesky Resort ด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของสวนสวย เอ่ ด้านหน้าห้องพักของเรานะคะ ที่เรามองออกไปจากระเบียงที่พักค่ะ ลิบๆนู่นก็จะเป็นภูเขาเนาะ แล้วก็จะมีสวนนะคะ ท่านสามารถลงไปเดินในสวนแล้วก็ไปเช็คอินถ่ายรูปกันได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ที่พักก็ค่อนข้างกว้างนะคะ อาคารนั้นที่เราเห็นนะคะก็จะเป็นที่พักอีกโซนหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณของสนามใกล้ๆที่พักที่บัวบุษบง story พักอยู่นะคะ ก็จะตกแต่งในสไตล์ของอังกฤษค่ะทุกคน ก็จะมีที่นั่งพักผ่อนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะเลือกนั่งพัก ได้ตามอัธยาศัยท่านเลยนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะมีจุดให้เช็คอินถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะ ก็ไม่ควรพลาดนะคะทุกคน นี่ค่ะรอบๆที่พักของบัวบุษบงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในวันที่คณะของเราเดินทางไปพักที่ The Bluesky เขาค้อนะคะ ก็เป็นช่วงที่เป็นฤดูฝนเนาะ ฝนตกนะคะ ก็ทำให้บรรยากาศเขียวชอุ่มนะคะทุกคนบริเวณนี้ก็คือห้องอาหารของ The Bluesky Resort นะคะ มองลงไปก็จะเห็นสวนสวยมากๆเลยค่ะ สวนก็ตกแต่งในสไตล์ของเอ่อเทพนิยายของเอ่อทางตะวันตกนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เขียวชอุ่มนะคะ ในสวนนะคะก็จะมีจุดให้ท่านได้เช็คอินถ่ายรูป เยอะมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศซึ่งเราถ่ายภาพไปจากห้องอาหารนะคะของ The Bluesky Resort เขาค้อค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นบันไดทางลงจากห้องอาหารที่จะลงไปสู่สวนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในสไตล์ของเทพนิยายค่ะทุกคน ท่านสังเกตดูสนามหญ้านะคะ เขียวน่านั่งเล่นมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นม้าหมุนเนาะ บริเวณของสวนเบื้องล่างที่เราถ่ายมาจากข้างบนนะคะ เมื่อเราลงมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดินกันเพลินไปเลยนะคะ สำหรับท่านที่ชอบออกกำลังกายนะคะ ก็สามารถที่จะเดินรอบสวนนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนนะคะ บริเวณรอบๆที่พักนะคะ ก็จะได้ระยะทาง เอ่อพอสมควรเหมือนกันนะคะ ในช่วงที่บัวบุษบงลงไปบันทึกภาพที่สวนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาเย็นๆใกล้จะค่ำแล้วนะคะ ก็จะได้ภาพบรรยากาศประมาณนี้ค่ะทุกคน ท่านที่ต้องการเปลี่ยนบรรยากาศในการพักผ่อนในช่วงของวันหยุดหรือเอ่อวันที่ท่านมีเวลาว่างนะคะ ก็ลองไปที่ The Bluesky Resort เขาค้อดูนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนกับเราเข้าไปอยู่ในเอ่อเทพนิยายเอ่อสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดเลยนะคะ แล้วก็เอ่อจะมีสวนสวยนะคะ มีดอกไม้นะคะอ่าให้เราบันทึกภาพมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของในสวนนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอ่อซึ่งบัวบุษบงก็เอ่อลงไปค่ำแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เดินดูทั่วนะคะ ก็จะเดินประมาณเอ่อโซนด้านนี้ค่ะ ด้านที่เป็นปราสาทเอ่อที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอค่ำลงนะคะ ทางรีสอร์ทก็เปิดไฟนะคะ ซึ่งก็ได้บรรยากาศของความงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ระหว่างทางเดินบริเวณนี้นะคะ ด้านซ้ายมือก็จะมีบันไดทางขึ้นเอ่อสู่ที่พักเป็นระยะระยะนะคะ ส่วนทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นสวนนะคะ สวนที่อยู่เบื้องล่างนี่นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของ The Bluesky Resort เขาค้อในช่วงของเวลาใกล้ๆจะค่ำนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ท่านที่ชอบบรรยากาศเหมือนกับอยู่ในต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะไปพักที่นี่ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นแนวต้นสนนะคะ สองข้างทางนะคะ เบื้องหน้าของเรานะคะก็จะเป็นห้องอาหารนะคะเอ่อเบื้องซ้ายมือของเรานะคะก็จะเป็นเอ่อที่พักนะคะ ซึ่งที่พักบริเวณนี้ก็จะมีอยู่หลายอาคารนะคะ ส่วนทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นสวนค่ะทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็นเอ่ออีกหนึ่งบรรยากาศของ The Bluesky Resort ที่เขาค้อนะคะเอ่อเป็นเวลาเอ่อก่อนที่จะมืดนะคะทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเอ่อท่านที่ชอบเดินออกกำลังกายนะคะ บริเวณนี้ก็ท่านสามารถเดินออกกำลังกายได้นะคะ เดินไปเดินมาก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะคะทุกคน บัวบุษบงก็ชอบบรรยากาศประมาณนี้ค่ะทุกคน ช่วงที่บัวบุษบงเดินทางไปยัง เอ่อ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็เจอฝนตลอดเส้นทางเลยค่ะ เราก็คาดหวังว่าพรุ่งนี้เช้านะคะ เราจะได้เจอกับหมอกหนาๆแน่นๆนะคะ ทุกคนรอชมนะคะว่าเราจะได้เจอกันหรือเปล่าเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้น ซึ่งจะเข้าสู่ที่พักที่บัวบุษบงพักนะคะ ก็จะเป็นอาคารสองนะคะ เอ่อ บัวบุษบงพักอยู่ที่ชั้นที่สองค่ะ ซึ่ง เอ่อ ตรงนี้นะคะเดินตรงไปนิดนึงนะคะ ก็เห็นอาคารเบื้องหน้าเนาะ เอ่อ เลี้ยวซ้ายออกจากอาคารก็จะเป็น เอ่อ ที่จอดรถนะคะทุกคน เอ่อ ท่านใดที่นำรถไปนะคะ ก็สามารถที่จะนำรถมาจอดยัง เอ่อ บริเวณลานจอดรถของ เอ่อ รีสอร์ทได้นะคะ วันนี้นะคะเดินทางเหนื่อยมาทั้งวัน บัวบุษบงขอตัวขึ้นไปพักผ่อนก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของบัวบุษบง story ค่ะ และขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอ่อ ท่านได้ส่งมอบให้กับบัวบุษบง story เสมอมาจากทุกๆช่องทางเลยนะคะ ทั้งจากเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นะคะ บัวบุษบง story ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศสวยๆ จาก The Bluesky Resort เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ